สื่อมวลชนเสียงสันติขอนำเสนอรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านพบกับศาสนาจารย์ดร.ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์ในรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดขอเชิญรับฟังครับ
ไม่มีใครจะมาพรากเราให้ห่างจากความรักของพระองค์ ต่อให้ไกลแค่ไหนรักยังมั่นคงพระองค์ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงและไม่มีสิ่งใดที่จะมีค่าไม่มีใครที่ดีไปกว่า พระองค์ทรงจัดเตรียมหนทางข้างหน้าจะนำพาเราเดินไป ต้องเผชิญเรื่องมากมายแต่รู้ในใจไม่คิดกังวล หากต้องเจอเรื่องราวสับสน จะอดทนและเชื่อวางใจ เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้ต้องเจอเรื่องราวใดๆพระองค์มีพระคุณมากมายเมื่อเราวางใจในพระองค์เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้เวลาผ่านไปแค่ไหน ยังคงมีเรื่องราวมากมายให้เราได้ขอพระคุณ โมทนา ไม่มีใครจะมาพรากเราให้ห่างจากความรักของพระองค์ ต่อให้ไกลแค่ไหนรักยังมั่นคงพระองค์ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงและไม่มีสิ่งใดที่จะมีค่าไม่มีใครที่ดีไปกว่า พระองค์ทรงจัดเตรียมหนทางข้างหน้าจะนำพาเราเดินไป ต้องเผชิญเรื่องมากมายแต่รู้ในใจไม่คิดกังวล หากต้องเจอเรื่องราว สับสน จะอดทนและเชื่อวางใจ เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้ต้องเจอเรื่องราวใดๆพระองค์มีพระคุณมากมายเมื่อเราวางใจในพระองค์เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้เวลาผ่านไปแค่ไหน ยังคงมีเรื่องราวมากมายให้เราได้ขอพระคุณ โมทนา เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้ต้องเจอเรื่องราวใดๆพระองค์มีพระคุณมากมายเมื่อเราวางใจในพระองค์เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้เวลาผ่านไปแค่ไหน ยังคงมีเรื่องราวมากมายให้เราได้ขอพระคุณ โมทนา
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง รายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดเป็นการนำเสนอประเด็นต่างๆของการดำเนินชีวิตและนำเสนอคำสอนทัศนคติที่มาจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ เพื่อจะตอบสนองประเด็นเหล่านั้นว่าคัมภีร์สอนอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นปัญหาต่างๆของแต่ละคนหลังจากนั้นก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้คิดต่อคิดตามหรืออาจจะคิดต่างเพื่อจะทำให้การดำเนินชีวิตของท่านทั้งหลายนั้นมั่นคงแข็งแรงและคมชัดมากยิ่งขึ้นวันนี้จะขอเสนอหัวข้อว่าอายุมั่นขวัญยืนผู้เขียนสุภาษิตได้สอนว่าบุตรชายหญิงของเราเอ๋ยอย่าลืมคำสอนของเราอย่าลืมคำสอนของพระเจ้าแต่ให้จิตใจของเจ้านั้นรักษาพระบัญญัติคำสอนของพระองค์คำสอนนี้หมายความว่าการรับฟังคำสั่งสอนของพระเจ้าด้วยความตั้งอกตั้งใจด้วยความเชื่อมั่นทำให้เราสามารถที่จะจดจำคำสอนเหล่านั้นได้และเมื่อเราจดจำคำสอนเหล่านั้นมันก็จะกลายเป็นวิถีชีวิตของเรา นำไปสู่ความรู้แจ้งเห็นจริงพร้อมที่จะนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เพื่อที่จะนำความเจริญงอกงามมาสู่ตน เราจึงจะต้องอ่านหรือจะต้องจดจำพระธรรมคำสอนของพระเจ้าด้วยใจมากกว่าการอ่าน แล้วให้มันผ่านผ่านไปเหมือนกับนกแก้วนกขุนทอง คือรู้ดีอ่านเนี่ยไพเราะเพราะพริ้งรู้จักคำสอนเป็นอย่างดีแต่คำสอนนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่จะนำไปใช้ในชีวิตของตนเองเลยเราก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเสียงฉิ่งเสียงกลองเสียงฉาบที่ส่งเสียงดังแต่มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับใครยิ่งกว่านั้นเราจะต้องจดจำและอ่านพระธรรมคำสอนของพระเจ้าด้วยความเชื่อวางใจ เพราะฉะนั้นการอ่านคำสอนของพระเจ้านั้นต้องอ่านด้วยความเชื่อ ถ้ามีความสงสัยไม่ค่อยแน่ใจก็จะต้องแสวงหาความรู้ความเข้าใจเพิ่มเติม เมื่อได้รับความรู้ความเข้าใจเพิ่มเติมถ่องแท้แล้วเนี่ยก็ต้องยึดไว้ให้เป็นวิธีการดำเนินชีวิตในทางคำสอนของพระเจ้า ผู้เขียนสดุดียังกล่าวว่าจงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ความเข้าใจของตนเองจงยอมรับรู้พระเจ้าในทุกทางและพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้านั้นราบรื่นอันนี้เป็นข้อเขียนจากสุภาษิตบทที่3ครับข้อเขียนในที่นี้หมายความว่าการอ่านการท่องการจดการจำพระธรรมคำสอนจะต้องจดจำเพื่อจะก่อให้เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งการอ่านพระธรรมคำสอนให้ออกรสออกชาติมีอรรถรสและเข้าใจอย่างลึกซึ้งได้นั้นต้องอ่านด้วยความตั้งอกตั้งใจอ่านด้วยความเชื่อวางใจและอ่านเพื่อต้องการที่จะได้รับคำตอบของชีวิตเมื่อเราอ่านคำสอนหรืออ่านคัมภีร์ของพระเจ้าอย่าพยายามใช้ความรู้ความเข้าใจหรือประสบการณ์อันจำกัดของตนเป็นเครื่องตัดสินสิ่งที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ซึ่งเราเชื่อว่าข้อเขียนในพระคัมภีร์นั้นล้วนมาจากการเปิดเผยล้วนมาจากการดลใจขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้ผู้ที่เขียนเขียนด้วยความเชื่อ ให้เรายอมรับว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้กำหนดวิถีชีวิตของเราพระองค์มีพระประสงค์ให้ชีวิตของเรานั้นราบรื่นไม่ต้องการให้เราต้องพบกับความทุกข์ยากลำบากตกระกำลำบากแต่สิ่งเหล่านั้นก็อาจจะเป็นบททดสอบชีวิตของเราได้เช่นเดียวกันพระองค์ไม่ต้องการปล่อยให้เราใช้ชีวิตอย่างไร้จุดหมายปลายทางหรือเป็นไปตามยถากรรมแต่ต้องการให้เรามีจุดหมายปลายทางหรือมีเป้าหมายของชีวิตที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นการที่จะมีชีวิตชัดเจนและมีหลักชัยของการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริงนั้นเราจะต้องมีพระธรรมคำสอนของพระเจ้ากำกับอยู่ และการที่มีคำสอนของพระเจ้ากำกับอยู่ ก็จะทำให้เรามีวิจารณญาณทำให้เรามีเหตุมีผลทำให้เรารู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรถูกอะไรผิดและจะเดินทางชีวิตไปในทางที่ถูกต้องนั้นอย่างไรมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วยความรักความห่วงใยที่มีต่อกันอย่างไร และมีความสนิทสนมกลมเกลียวกับคำสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้าติดสนิทเหมือนกับกิ่งที่ติดอยู่กับต้นเป็นเหตุให้กิ่งนั้นเกิดดอกออกผลได้อย่างไรเพราะฉะนั้นเหล่านี้แหละครับที่เราเรียกว่าการที่เราจดจำพระธรรมคำสอนของพระเจ้าจนกลายเป็นชีวิตจิตใจของเรา ดังนั้นเมื่อเราได้รับคำตอบจากการอ่านพระธรรมคำสอนของพระเจ้าแล้วเราจะต้องจารึกเราจะต้องจดจำให้มั่นและกลั่นออกมาเป็นแนวทางหรือเป็นวิถีชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าให้ได้เพราะฉะนั้นคนที่มีคำสอนแล้วก็กลั่นกรองออกมาเป็นวิถีชีวิตเขาก็จะเดินทางชีวิตที่มีความปกติสุขเดินทางชีวิตที่ไปถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าเขาจะไม่ล้มเหลวเขาจะไม่พลาดพลั้งและเขาจะไม่ตกอยู่ภายใต้การครอบงำของอำนาจฝ่ายต่ำหรือตกอยู่ในความบาปหรือตกอยู่ในการยั่วยวนกวนใจของกิเลสตัณหาทุกรูปแบบผู้เขียนสดุดียังแนะนำอีกว่า อย่าให้ความรักและความซื่อสัตย์ทอดทิ้งเจ้าจงผูกมันไว้ที่คอของเจ้า จงเขียนมันไว้ที่แผ่นจารึกแห่งหัวใจของเจ้าหมายความว่าเมื่อเราได้รับการประดับประดาหรือได้รับการประดับด้วยความรักและความซื่อสัตย์สุจริตของพระเจ้าแล้ว ให้เรายืนหยัดอยู่ในคุณธรรมเหล่านี้อย่าปล่อยปละละเลยหรือไม่ใส่ใจปล่อยมันห่างเหินจากตัวของเราเมื่อเราปล่อยตัวปล่อยใจห่างเหินจากคำสอนก็เท่ากับเราห่างจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เราก็จะไร้ที่พึ่งไร้ที่ยึดหมายของชีวิตการติดตามและการปฏิบัติตามคำสอนมีเป้าหมายทำให้ชีวิตจำเริญและประสบความสำเร็จอย่างงดงามอย่างแน่นอนภาพลักษณ์ของการรักษาคำสอนด้วยความรักและความซื่อสัตย์สุจริตตามที่ผู้เขียนสุภาษิตได้แนะนำไว้นั้น เขาบอกว่าให้ผูกไว้ที่คอ ซึ่งเปรียบเสมือนเครื่องประดับที่งดงามและมีค่าเป็นสิ่งที่เราอยากจะให้ทุกคนได้พบได้เห็นและชื่นชมยินดีให้คำสอนของพระเจ้าว่าด้วยความรักและด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนั้นเปรียบเสมือนเครื่องประดับเป็นเหมือนจี้ห้อยคอ เมื่อผู้คนเห็นเขาก็จะมีความสุขมีความยินดีเราเองก็จะมีความสุขเมื่อผู้คนชื่นชมสิ่งที่เราประดับประดาร่างกายนั้นนอกจากนั้นผู้เขียนสุภาษิตยังแนะนำว่าให้เขียนคำสอนไว้ที่แผ่นจารึกแห่งหัวใจ หมายถึงการปลูกฝังคำสอนของพระเจ้าไว้ในชีวิตในจิตใจจนกลายเป็นเลือดเป็นเนื้อที่ทำให้เรามีชีวิตดำรงคงอยู่ได้อย่างปลอดภัยอย่างมั่นคงอย่างยั่งยืน เมื่อเป็นเช่นนี้การประดับชีวิตด้วยคำสอนของพระเจ้าจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตแต่ละวันเป็นเหตุให้เราเนี่ยเดินทางไปอย่างราบรื่นได้รับการเคารพนับถือจากผู้คนโดยทั่วไปและเป็นแบบอย่างแก่ลูกหลานได้เราจึงเป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์มีศรีและมีค่าที่สูงยิ่งดังคำสัญญาของพระเจ้าที่ว่าดังนั้นเจ้าจะพบความโปรดปรานและชื่อเสียงดีทั้งในสายพระเนตรของพระเจ้าและในสายตาของมนุษย์ จะได้รับการยอมรับจากพระเจ้าและได้รับความเคารพชื่นชมจากผู้คนโดยทั่วไป คนคนนี้ก็เป็นคนที่มีคุณค่าเหลือเกิน เป็นคนที่น่าเคารพนับถือเป็นคนที่น่าคบหาสมาคมยิ่งกว่านั้นผู้เขียนสุภาษิตยังเตือนสอนต่อไปว่า อย่าคิดว่าตนฉลาดแต่จงยำเกรงเคารพยำเกรงพระเจ้า และหันออกมาจากความชั่วเสียคำสอนนี้ไม่ได้หมายความว่าให้เราแกล้งโง่ไปเสียทุกเรื่อง แต่เป็นการเตือนสอนว่าเราไม่ได้เฉลียวฉลาดไม่มีความชาญฉลาดและรู้ไปหมดเสียทุกเรื่องหากเรื่องใดไม่ทราบและไม่เข้าใจก็บอกว่าไม่รู้และเมื่อไม่รู้ก็จะต้องแสวงหาความรู้และในความเชื่อของเรานั้นเมื่อเราไม่รู้เราก็ต้องทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าแล้วพระองค์ผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยความรักเมตตาก็จะทรงประทานให้ตามพระประสงค์ของพระองค์ไม่ใช่ตามใจปรารถนาของเราเพราะฉะนั้นความโง่และความฉลาดจึงไม่ใช่เรื่องของการอวดอ้างแต่เป็นการยอมรับความจำกัดของตนเองเป็นการเปิดช่องให้พระเจ้าเข้ามาหนุนจิตชูใจหนุนนำเราให้ไปในทางที่ถูกต้องจนกระทั่งเกิดความรู้เกิดความเข้าใจหรือว่ารู้ซึ้งถึงคำสอนของพระเจ้าด้วยเหตุนี้ความยำเกรงความเคารพความยำเกรงพระเจ้า หรือการถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า จึงทำให้เราเกิดสติมีปัญญาเราจึงไม่ตกเป็นเครื่องมือของความชั่วร้ายอีกต่อไปหรือตกเป็นเครื่องมือของการทดลองและการทดสอบในรูปแบบต่างๆอีกต่อไปสุภาษิตยังกล่าวว่าการกระทำเช่นนี้จะเป็นที่ชุ่มเนื้อของเจ้าและเป็นที่ชื่นฉ่ำแก่กระดูกของตนหมายความว่าคนที่รู้จักความจำกัดของตนและยอมรับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า คนที่ไม่ใช่คนอวดฉลาดแต่แสวงหาสติปัญญาของพระเจ้า จะทำให้มีความเข้าใจตนเองมากยิ่งขึ้นและพร้อมที่จะเชื่อฟังรับฟังการทรงนำและทำตามการทรงนำของพระผู้เป็นเจ้า เราก็จะเดินทางชีวิตอย่างคนที่มีความรู้เท่าถึงการและพบกับความสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจแม้กระดูกก็จะไม่แห้งและเปราะง่าย แต่จะแข็งแกร่งสมบูรณ์พร้อมที่จะยืนหยัดค้ำจุนร่างกายทั้งร่างกายให้ยืนขึ้นอย่างสง่าผ่าเผยและใช้ชีวิตด้วยความชื่นชมยินดีชีวิตจึงยืนยาว เพราะชีวิตยืนยาวอยู่ที่มือขวาของปัญญาและที่มือซ้ายก็มีความมั่งคั่งและเกียรติยศหมายความว่าทั้งชีวิตของเรานั้นเราจะมีชีวิตที่ยืนยาว มีชีวิตที่มั่งคั่งมั่นคงได้ก็ต่อเมื่อเราติดยึดอยู่กับพระธรรมคำสอนของพระเจ้าเมื่อเรายึดปัญญาที่มาจากการเปิดเผยของพระเจ้าไว้ให้มั่นเราก็จะมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ไม่ขี้โรคไม่ขี้แพ้แต่มีชีวิตที่มั่นคงยืนยาวไม่ตายก่อนวัยอันสมควร ยิ่งกว่านั้นยังมีความรักมั่นคงและการช่วยเหลือเกื้อกูลจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะเราติดสนิทอยู่กับพระองค์นั่นเอง เมื่อเราหยั่งรู้ถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเนี่ยเราก็จะมีความมั่นคงว่าเราติดตามพระเจ้าพระองค์นี้ด้วยความเชื่อมั่นและด้วยความชื่นชมยินดีพระคัมภีร์สุภาษิตกล่าวว่าเราคือพระเจ้าคือปัญญาอยู่ในการหยั่งรู้เราค้นพบความรู้และความเฉลียวฉลาดหากอ่านเผินๆอาจจะสงสัยว่าปัญญาคืออะไรและมันอยู่ที่ไหนกันแน่หรือความรู้และความเฉลียวฉลาดเกี่ยวข้องกับความหยั่งรู้ได้อย่างไรแต่หากเราอ่านพระคัมภีร์ข้อนี้จากภูมิปัญญาและความเข้าใจของผู้เขียนดั้งเดิมก็จะพบว่าการใช้คำว่าความหยั่งรู้ต้องการที่จะสื่อความหมายย้อนกลับไปถึงพฤติกรรมของมนุษย์คู่แรกในพระธรรมปฐมกาลเมื่อเติบโตขึ้นก็ขัดพระบัญชาของพระเจ้าและทำบาปด้วยการไม่เชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้าทำให้เขาคิดว่าการที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้าและทำตามใจปรารถนาของตนเองนั้น จะมีความหยั่งรู้อย่างถูกต้องแต่จริงๆแล้วเนี่ยความหยั่งรู้ที่แท้จริงต้องมาจากการเปิดเผยและการทรงนำของพระเจ้าคำว่าความหยั่งรู้ถูกนำมาใช้กับการกระทำของมนุษย์คู่แรกในบริบทที่แตกต่างกันสองเหตุการณ์กล่าวคือพระคัมภีร์นำเสนอว่างูที่อาศัยอยู่ในสวนเป็นสิ่งที่ทรงสร้างที่เฉลียวฉลาดที่สุด เพราะสามารถที่จะหลอกลวงมนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้นตามพระฉายาและตามพระลักษณะของพระเจ้าได้ให้หลงเชื่อและกินผลไม้ต้องห้ามอาดัมเอวาหวังว่าจะมีความรอบรู้ตามคำชักชวนที่งูมาหลอกล่อเอาไว้เมื่อกินแล้วจะเกิดความเฉลียวฉลาดหูตาก็จะสว่างขึ้นและจะเป็นเหมือนพระเจ้าคือรู้สำนึกในความดีและความชั่ว แสดงว่างูเป็นสัตว์เจ้าเล่ห์ที่ไว้ใจไม่ได้ตั้งแต่สมัยปฐมกาลทุกวันนี้เราจึงกลัวงูมากไม่ว่าจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นการที่เรายอมตกอยู่ภายใต้การหลอกลวงของสิ่งใดๆเนี่ยก็เท่ากับว่าเราปฏิเสธคำสอนหรือเราปฏิเสธพระเจ้าเมื่อเราปฏิเสธพระเจ้าเราก็ตกเป็นทาสของสิ่งยั่วยวนทั้งหลายที่เข้ามาหลอกล่อทำให้เราคิดว่าเมื่อเราทำตามมันจะได้ตามที่เราต้องการอีกความหมายหนึ่งของความหยั่งรู้เกิดขึ้นหลังจากที่อาดัมกับเอวากินผลไม้ต้องห้ามแล้วจึงรู้ตัวเองว่าเปลือยกายอยู่จึงเอาใบมะเดื่อมาเย็บเป็นเครื่องปกปิดร่างกายเพราะฉะนั้นคำว่าความหยั่งรู้ในบริบทนี้จึงหมายถึงความเปลือยเปล่าหรือความไม่มีอะไรปกปิดนั่นเองหมายความว่าเราเกิดความหยั่งรู้ว่าแท้จริงแล้วเราเกิดมาพร้อมกับความเปลือยเปล่าไม่มีอะไรติดตัวมาเลย แต่เนื่องจากเรารู้มากเกินไปหรือเกิดกิเลสตัณหาเพิ่มพูนในชีวิต จึงพยายามที่จะแสวงหาสิ่งต่างๆมาปกปิดความเปลือยเปล่าที่ปราศจากเล่ห์กลใดๆด้วยการปลนเปลือความต้องการของตัวเองจนทำให้เกิดความทุกข์ร้อนไม่สิ้นสุดเราจึงกลายเป็นคนเจ้าเล่ห์เราจึงกลายเป็นคนที่มีเล่ห์เพทุบายมากมายไม่ได้เป็นคนที่มีความจริงใจ ไม่เป็นคนที่มีความรักที่ถูกต้องชอบธรรมเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็พยายามที่จะปกปิดตัวเองแต่อย่าลืมว่าช้างตายทั้งตัวจะเอาใบบัวมาปิดมันย่อมไม่มิดหรอกครับเพราะการที่เราหยั่งรู้ด้วยการใช้สติปัญญาของตัวเองเป็นการหยั่งรู้ที่ค่อนข้างแคบและจำกัดแต่ความหยั่งรู้ในองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นก็คือการยำเกรงพระองค์ในเวลาเดียวกันพระธรรมคำสอนของพระเจ้าทำให้เราหูตาสว่างมากขึ้นสามารถที่จะปลดเปลื้องหรือปล่อยวางสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นออกไปได้ เพื่อที่จะเข้าใจที่มาที่ไปของชีวิตอย่างชัดเจนลึกซึ้งรู้จักปล่อยวางไม่ติดยึดกับความไม่จีรังยั่งยืนของสรรพสิ่ง ปล่อยวางจากตัวตนของตนไม่หลงอัตตาจนบ้าคลั่งพร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างตรงไปตรงมาและมีความจริงใจไม่มีเล่ห์เพทุบายใดๆไม่ลำเอียงไม่เข้าข้างฝ่ายใดหรือเลือกปฏิบัติเพราะรู้แน่อยู่แก่ใจว่าคุณค่าและความหมายที่แท้จริงของชีวิตนั้นอยู่ในพระกรุณาธิคุณของพระเจ้าล้วนๆถ้าเรามีความเข้าใจเช่นนี้นี่แหละครับคือความหยั่งรู้ที่มาพร้อมกับสติปัญญา ทำให้มีความรู้และมีความเฉลียวฉลาดในการที่จะใช้ชีวิตอย่างถูกต้องชอบธรรมตามทำนองคลองธรรมนั่นเองท่านผู้ฟังครับในวรรณคดีไทยเรื่องพระอภัยมณีสุนทรภู่เห็นว่าจิตใจของคนเรานั้นช่างลึกล้ำเหลือกำหนดดังคำกลอนที่ว่า แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลดก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนคนส่วนใหญ่มักคิดว่าความสำเร็จที่งดงามมาจากการวางแผนอย่างแยบยลมาจากการที่มีเล่ห์เพทุบาย แต่ในความเป็นจริงแผนที่เราวางไว้อาจจะไม่เป็นตามแผนก็ได้เพราะความเป็นมนุษย์นั้นเรามีข้อจำกัดมากมายทั้งจากปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกยิ่งกว่านั้นแผนการต่างๆที่เราวางไว้อาจจะไม่รอบคอบอาจจะติดขัดในบางเรื่องบางราวและอาจจะไม่ครบถ้วนบริบูรณ์ก็ได้จึงไม่น่าแปลกใจที่เราเห็นว่าบางแผนก็ล้มเหลวบางแผนก็สำเร็จบางแผนก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันแล้วก็ล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่าตั้งแต่เริ่มต้นก็เป็นได้ผู้เขียนสุภาษิตจึงกล่าวว่าแผนงานของดวงความคิดเป็นของมนุษย์แต่คำตอบของลิ้นมาจากพระเจ้า และในใจของมนุษย์มีแผนงานเป็นอันมากแต่พระประสงค์ของพระเจ้านั่นแหละจะดำรงคงอยู่ได้หมายความว่ามนุษย์วางแผนอะไรก็ได้แต่การที่จะให้แผนนั้นเกิดผลและสำเร็จต้องได้รับการกลั่นกรองจากพระเจ้าเสียก่อน พระองค์ทรงประทานความสามารถให้เราในการจำแนกแจกแจงและแยกแยะเพื่อจะให้ลงมือทำนำไปสู่ความสำเร็จทั้งนี้รวมถึงการพูดในสิ่งที่เป็นคุณด้วยเราอาจคิดและวางแผนมากมายในจิตใจแต่การที่จะพูดหรือปฏิบัติหรือตอบให้ผู้ฟังได้จุใจฟังแล้วมีความพึงพอใจ ต้องกลั่นกรองอย่างรอบคอบเมื่อเอื้อนเอ่ยสิ่งที่เป็นสาระเท่านั้นส่วนเรื่องไร้สาระหรือฝันเฟื่องก็สลัดทิ้งไปเสียบ้างตรงกับสำนวนที่ว่าคิดก่อนพูดไม่ใช่พูดไปแล้วค่อยมาคิดได้ในภายหลังซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายเกิดความเสียอกเสียใจหรือเกิดการบาดหมางน้ำใจของผู้ฟังไปแล้วก็ได้สุภาษิตยังสอนว่า ทางทั้งสิ้นของมนุษย์ก็บริสุทธิ์ในสายตาของเขาแต่พระเจ้าทรงชั่งใจ หรือพระเจ้าทรงหยั่งรู้มากพอถึงความคิดภายในจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะหลอกลวงพระเจ้าได้เพราะเรามักจะคิดเข้าข้างตนเองอยู่เสมอเรามักจะมองข้ามความผิดบกพร่องของตนเองเสมอ ทัศนคติเช่นนี้จึงเป็นอันตรายแก่ตนเองและต่อผู้อื่นเพราะจะกลายเป็นคนหลงตัวเองและชอบโยนความผิดให้กับผู้อื่นนั่นเองเพราะฉะนั้นความหยั่งรู้เป็นการกำหนดเส้นทางชีวิตที่ได้รับการวางแผนอย่างดีจากองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระองค์จะทรงนำคนที่หยั่งรู้ในแผนงานของพระองค์ไปสู่ความสำเร็จก้าวหน้าอย่างแน่นอน
อยากให้ใจเธอ เป็นเช่นดังขุนเขาแข็งแกร่ง มีรักที่เข้มแข็ง อย่าโรยแรงเอ็นโอนอ่อนไหว ตามสังคมไทยของคนยุคใหม่ ที่เปลี่ยนแปลงใจ เปลี่ยนไปอย่างง่ายได้ อยากให้ใจเธอ เป็นเช่นดังน้ำทะเล รสเค็ม เติมหัวใจให้เต็ม รักษาเค็ม อย่าให้ สลาย แม้นการเปลี่ยนไป ขอจงอย่าคลาย อย่าให้รักมาลาย รักษาไว้ให้ดี ให้เป็นตำนานให้คนรุ่นหลานได้เรียนรู้ ให้เป็นเช่นครูสอนผู้คนรู้ค่าความรัก ความรักที่ยิ่งใหญ่ความรักที่ใช้ไหลนั้นเป็นแบบไหน รักคือการให้รักกันด้วยใจรักกันด้วยความจริง ให้เป็นตำนานให้คนรุ่นหลานได้เรียนรู้ ให้เป็นเช่นครูสอนผู้คนรู้ค่าความรัก ความรักที่ยิ่งใหญ่ความรักที่ใช้ไลนั้นเป็นแบบไหน รักคือการให้รักกันด้วยใจรักกันด้วยความจริง อยากให้ใจเธอ เป็นเช่นดังท้องฟ้ายิ่งใหญ่ เปิดหัวใจกว้างไกล อย่าเหยียดหยัน เหยียดหยามผู้คน ถึงรวยหรือจน ก็คนเหมือนกัน อย่าคิดแบ่งฉัน เขาก็คนเหมือนกัน
คุณผู้ฟังครับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติขอขอบพระคุณศาสนาจารย์ดร.ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์เป็นอย่างยิ่งครับที่มาแบ่งปันข้อคิดเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้เราได้รับฟังกันในรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดตอนนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับเสียงสันติมีความยินดีที่จะให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จครับเพียงคุณผู้ฟังเขียนจดหมายแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือโทรศัพท์ 053-242-654 ทีมงานจะจัดส่งหนังสือไปให้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอความรักและสันติสุขจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจงดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ